สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเต้าหู้ไข่ผัดพริกเกลือกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นเต้าหู้ไข่ครับ แป้งทอดกรอบ อันนี้จะใช้เป็นแป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้เช่นกันนะครับ กระเทียม พริกแดงจินดา ต้นหอม เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วย น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ผงปรุงรสครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็กระเทียมครับ อันนี้จะนำมาโขลกหรือว่าจะสับเอาก็ได้นะครับ ตามความสะดวกเลยนะ สับให้ละเอียดก่อนเลยครับ ละเอียดดีแล้วก็พักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็พริกแดงจินดาครับ อันนี้ก็สับให้ละเอียดเหมือนกันเลยครับ ใช้วิธีการสับหรือว่าจะซอยให้เป็นชิ้นๆก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากให้เผ็ดมากนะ ก็ สับให้ละเอียดดีเลยครับ ก็พักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็ต้นหอมครับ หั่นซอยเตรียมให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เต้าหู้ไข่ครับ นี้หั่นเป็นชิ้นได้แบบที่เราต้องการเลยนะครับ ใครชอบแบบเป็นครึ่งวงกลมหรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆก็ได้ครับ อย่างวันนี้ผมจะหั่นเป็น4ส่วนครับก็ผ่าครึ่งนะครับ ก็ผ่าครึ่งอีกที แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าครับ ขนาดที่ตามความชอบเลยนะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในแป้งทอดกรอบที่เราเตรียมไว้ครับ ใช้เป็นถาดใหญ่ๆก็ได้นะครับ จะได้คลุกเคล้าได้ง่าย หรือว่าจะใช้เป็นกล่องก็ได้เช่นกันครับ เสร็จแล้วก็ คลุกให้ แป้งเกาะทั่วๆกับเต้าหู้ไข่ได้เลยครับ เขย่าเขย่าคลุกๆได้เลยครับ นี้ใครสะดวกใช้เป็นกล่องมีฝาปิดก็ได้นะครับ ก็เขย่าได้เลยครับ นี่ครับท่านี้ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทอดกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะทอดด้วยนี่เลยครับ กระทะสเตนเลสตราหัวม้าลายรุ่นไวทลักษ์วันนี้ผมใช้เป็นขนาด 38 เซนนะครับ ตัวกระทะเขาจะผลิตจากสเตนเลสเกรด 304 ที่เป็น food grade ผ่านกรรมวิธีการผลิต 3 ชั้น ทำให้ได้ความทนทาน ปลอดภัย แล้วก็มั่นใจได้เลยครับว่าไร้สารเคลือบนะ แถมตัวกระทะเขาจะมาพร้อมกับด้ามไม้สักครับ อันนี้จะจับถนัดมือแล้วก็ไม่ร้อนมือด้วยนะครับก่อนอื่นก็ ให้เราเปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยครับ เสร็จแล้วเต้าหู้ที่เราคลุกแป้งไว้ครับ อันนี้ให้เรานำมาร่อนเอาแป้งส่วนเกินออกนะครับ ก็ใช้เป็นกระชอนนี้ก็ได้ครับ ร่อนให้เหลือแต่ตัวเต้าหู้ไข่แล้วก็แป้งที่เคลือบอยู่ก็พอครับ นะครับตอนนี้ก็พร้อมนำไปทอดแล้วครับ นี่ครับพอเราวอร์มกระทะกับน้ำมันด้วยไฟกลางๆครับจนกระทะกับน้ำมันร้อนได้ที่ครับวิธีการเช็คง่ายๆครับให้เราโปรยผงแป้งลงไปดูครับแป้งทอดกรอบที่เราคลุกเนี่ยครับถ้าเกิดแป้งเดือดฟู่อย่างเงี้ยแปลว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วครับเราไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดมากเกินไปนะครับแค่ร้อนจัดก็พอครับนี่เสร็จแล้วก็เต้าหู้ที่เราคลุกแป้งนะครับใส่ลงไปได้เลย ใส่ลงไปตอนแรกอย่าเพิ่งรีบไปคนนะครับปล่อยทิ้งไว้สักครู่นะครับเพราะว่าเกิดเรารีบไปคนตั้งแต่ตอนแรกจะทำให้เต้าหู้กับแป้งที่มันเกาะอยู่ติดกันแล้วก็เละไปหมดครับดูไม่น่าทานนะครับต้องรอให้แป้งเขาสุกเซ็ตตัวเข้ามาสักครู่ก่อนทอดด้วยไฟกลางๆนะครับ เนี่ยพอสังเกตว่าแป้งข้างนอกเริ่มเซ็ตตัวก็คนๆขยับได้ครับ ให้เต้าหู้เขาลงมาโดนน้ำมันร้อนๆให้ทั่วกันเลยครับเมนูนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่จะทำเป็นกับข้าวก็ได้หรือว่าจะทานเล่นก็อร่อยครับ แถมได้ประโยชน์ด้วยนะ ทำง่ายสุดๆเลยครับ ทอดไฟกลางไปเรื่อยๆได้เลยครับสำหรับเต้าหู้เนี่ยครับเราทอดได้2แบบนะครับคือใครชอบให้นุ่มๆหน่อยแล้วก็ทอดให้แค่พอออกเหลืองหน่อยๆก็พอครับหรือว่าใครอยากให้กรอบๆหน่อยก็ทอดได้นานเลยครับทอดให้เหลืองกรอบได้แบบที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างกระทะสแตนเลสตราหัวม้าลายเนี่ยครับเขาจะเป็นกระทะสแตนเลสแบบหนาครับทำให้เวลาที่เรานำมาทอดอาหารเนี่ยเขาจะกระจายความร้อนได้ดีครับทำให้ความร้อนทั่วถึงนะอาหารก็จะสุกเหลืองพร้อมๆกันครับเหมาะสำหรับนำมาทอดหรือว่าผัดดีมากครับแถมตัวกระทะเป็นสแตนเลสนะครับเวลาใช้งานก็ง่ายครับเราไม่ต้องกลัวว่ากระทะจะขึ้นสนิมนะครับ เก็บง่ายเลยครับแค่ล้างปกติธรรมดาเลยครับแล้วก็ตากให้แห้งก็ใช้ได้เลยครับ สะดวกสุดๆพอเต้าหู้เขาเซ็ตตัวดีแล้วก็หมั่นคนได้เลยครับเต้าหู้จะได้สุกเหลืองพร้อมๆกันนะครับ ดูสิเต้าหู้ไข่เราก็ดูพองเริ่มเหลืองแล้วครับกลิ่นก็เริ่มหอมขึ้นมาแล้ว เนี่ยครับพอเต้าหู้ไข่สุกเหลืองได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับก็ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยครับ ดูสิ เหลืองหอมดูน่าทานมากครับ นี่เลย สะเด็ดน้ำมันรอไว้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับน้ำมันที่เหลือเนี่ยครับอันนี้ให้เราปล่อยพักไว้ให้เย็นตัวลงนะครับตัวแป้งที่อยู่ในน้ำมันเขาจะตกตะกอนลงข้างล่างแล้วก็รินเอาน้ำมันใสๆข้างบนมาเก็บไว้ใช้ต่อได้นะครับอันนี้ไม่ต้องทิ้งนะนี่พักรอไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือผัดกันต่อเลยครับผมก็จะใช้เป็นกระทะสเตนเลสตราหัวม้าลายครับอันนี้จะเป็นขนาด30 เซนครับก่อนอื่นให้เราเตรียมในส่วนของกระเทียมเจียวก่อนเลยนะครับก็กระเทียมที่เราสับไว้ครับ ใส่ลงไปในกระทะตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ตั้งไฟได้เลยนะครับ แล้วก็ โรยเกลือลงไปเล็กน้อยครับเกลือก็จะช่วยแต่งรสชาติให้กระเทียมของเราแล้วก็กระเทียมจะกรอบนานยิ่งขึ้นนะครับเปิดเตาครับเติมน้ำมันลงไปได้เลยครับ น้ำมันก็กะแค่พอเจียวกระเทียมได้ก็พอครับ นี้เราเจียวกระเทียมด้วยไฟกลางๆนะครับเราจะเจียวให้กระเทียมเขาออกเหลืองกรอบแบบที่เราต้องการก่อนเลยครับ นี่แล้วแต่ความชอบนะครับใครชอบกระเทียมนุ่มๆจะใช้วิธีการผัดเลยก็ได้เช่นกันครับแต่ก็อยากได้กระเทียมเจียวหอมๆกรอบๆก็เจียวแยกได้เลยครับ คอยหมั่นคนด้วยนะครับกระเทียมจะได้เหลืองกรอบพร้อมๆกันครับ เราเจียวกระเทียมตั้งแต่ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะครับก็จะเป็นเทคนิคสำคัญนะครับทำให้เราเจียวกระเทียมได้ง่ายขึ้นครับกระเทียมจะเหลืองกรอบนานครับ เทคนิคเลยนะครับ อย่างกระทะสเตนเลสตราหัวม้าลายเนี่ยครับเวลาที่เราซื้อมาใหม่ๆครับเราไม่จำเป็นจะต้องเผาไฟก่อนนะครับเพราะว่าตัวกระทะเขาเป็นสเตนเลสครับเขาไม่มีสารเคลือบเราสามารถนำไปล้างทำความสะอาดปกติได้เลยครับเสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้งนำมาใช้ได้เลยครับเวลาเก็บก็เช่นกันครับล้างทำความสะอาดปกติแล้วก็คว่ำหรือว่าสะเด็ดน้ำไว้แห้งก็พอครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสนิมด้วยครับ ใช้งานง่ายครับสะดวกมากๆครับ เนี่ยครับพอกระเทียมเริ่มออกสีเหลืองนี้ผมพอใจนะครับปิดเตาก่อนเลยนะเดี๋ยวความร้อนสะสมจะทำให้กระเทียมเขาเหลืองต่อนะครับ แล้วก็ วันนี้มันจะสะเด็ดน้ำมันออกก่อนครับ นี่เลยครับเราก็จะได้กระเทียมที่เหลืองๆหอมๆนะครับ แล้วก็กระทะใบเดิมได้เลยครับ แบ่งกระเทียมที่เราเจียวเมื่อสักครู่ครับลงมาสักหน่อยหนึ่ง ผมจะแบ่งใส่ผัดส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอาไว้โรยต่างหากครับให้มันกรอบๆหอมๆนะตามความชอบเลยครับ น้ำมันที่เราเจียวกระเทียมเมื่อสักครู่ครับเล็กน้อยพอแล้วก็ พริกครับใส่ไปได้เลย ปริมาณของพริกนี้ปรับเพิ่มลดได้ตามความชอบนะครับใครชอบทานเผ็ดมากน้อยแค่ไหนนะเราก็เปิดเตาได้เลยครับ ใช้ไฟกลางๆพอนะครับนี้เรา ผัดให้พริกกระเทียมออกกลิ่นหอมดีอีกครั้งก่อนครับ เนี่ยครับพอพริกกลิ่นหอมฟุ้งเตะจมูกก็ใช้ได้แล้วครับให้เราใส่เป็นเต้าหู้ทอดที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่ลงไปได้เลยครับ แล้วก็ปรุงรสชาติได้เลยนะครับเกลือครับ เล็กน้อยพอ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับอันนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับตามความชอบเลย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ กลิ่นพริกกระเทียมหอมฟุ้งดีมากๆครับ หอมสุดๆเลยครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงได้เลยนะครับผัดให้หอมดีเลย ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ โอเคเลย อร่อยมากเต้าหู้ก็กรอบนอกนุ่มในกำลังดีเลยแบบที่ผมชอบเลย พอทุกอย่างได้ที่แล้วครับก็ต้นหอมซอยครับใส่ไปได้เลย โอ้หอมสุดๆครับเท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดเตาได้เลยครับ <coughs> เต้าหู้ไข่คั่วพริกเกลือครับหอมแล้วก็สีสันดูน่าทานสุดๆเลยครับแถมทำง่ายสุดๆไปเลย ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เต้าหู้ไข่คั่วพริกเกลือครับ เต้าหู้เหลืองกรอบนอกนุ่มในดีมากครับหอมพริกกระเทียมสุดๆเลยครับนี่ รสชาติก็เด็ดมาก เหมาะมากครับเมนูนี้จะทานไปกับข้าวก็ได้ครับหรือว่าจะทานเล่นไปกับแกล้มนี่ก็อร่อยเด็ดเลยครับ แล้วก็โรยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้เหลืองๆหอมๆเพิ่มได้เลยครับเพิ่มความหอมอร่อย ต้นหอมซอยเล็กน้อยครับ นี่เลยเท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เต้าหู้ไข่คั่วพริกเกลือครับ สีสันสวยงามหน้าตาดูน่ารับประทานแล้วก็รสชาติอร่อยดีมากครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่จะทานเป็นกับข้าวก็ได้หรือจะเป็นกับแกล้มนี่ก็เด็ดสุดๆไปเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ